สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน 168 bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊ก bike ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Ducati Diavel รถปี 2013 นะครับ ก็รหัสติดต่ออยู่ที่รหัส 4 นะครับรหัสติดต่ออยู่ที่รหัส 4 สามารถติดต่อสอบถามนะครับ บอกเขาว่ารหัส 4 นะครับ ก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 บาทครับ ราคาซื้อสดอยู่ที่ 319,000 บาทนะฮะเลขไมล์ เจ้าคันนี้จะวิ่งอยู่ที่ 1298 กิโลครับ 1298 กิโล ของแต่งก็จะมีคร่าวๆครับ ก็จะมี แฮนด์แต่งครับ ก็ตรงนี้จะไล่คาร์บอนมา ท่อแต่งครับ กันล้ม ก็สภาพก็จะประมาณนี้ครับ มาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ ก่อนจะฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบสูงลงมาเบาไม่มีดับนะ เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ ก็ซื้อรถจากทางร้านไปรับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือน หรือว่า 1,000 กิโลเมตรนะฮะ รับแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊ก bike ทุกรุ่น สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook 168 bike ด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆในที่channel YouTube นะฮะวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ